สวัสดีครับ วันนี้นะครับ NBP Auto Car นะครับ เรามีนี่เลย Honda City ปี 2017 นะครับ เป็นตัว 1.5S นะครับ สีบรอนซ์ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ ล้อ Inferno หล่อๆแบบนี้ ราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเอง แล้วผ่อนสบายมากเลย ผ่อนแค่ 6,599 บาท เป็นไง ผ่อนถูกปะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน ใครสนใจนะครับ บอกได้เลย บอกมาได้เลย โทรมาได้เลย ตอนนี้เราเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะ แล้วก็ขับฟรี 6 เดือน สนใจปะสนใจเปล่า มาดูได้นะ ดูชุดแต่ง ไงชุดแต่งให้ฟรีไปเลยนะ ไม่คิดบวกอะไรเพิ่มเลย ชุดแต่ง รอบคันเลย รอบคันเลย ไง มีปีกให้ด้วย ถ้าท่านสนใจก็โทรมาได้เลยครับ เบอร์ 0846397464 นะครับ นะ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ